สวัสดีครับ ห้าหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเก้านะครับ รักสิทธิ์หนองบัว ชื่อเล่นชื่อแทนนะครับ อยู่ปีสามนะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดียนะครับ เป็นสายโปรแกรมเมอร์นะครับ เกมที่ชอบก็จะเป็นพวกเกมพวกเกมกีฬา เกมฟุตบอลเนี่ยผมชอบเกมฟีฟ่าไม่ก็พวกแนว MOBA ครับ พวก แอล โอ แอล ฮอน Dota อะไรประมาณนี้ครับครับ
Let me go. Honestly, try honesty.